น้องๆ คะ มีเพียงสิ่งเดียวในโลกที่ทุกคนมีเท่ากัน นั่นคือเวลา ทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ที่ว่าใครจะใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุด Stephen Covey ได้รวบรวม เจ็ด อุปนิสัยของผู้ประสบความสำเร็จ และได้พิมพ์เป็นหนังสือขายมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเล่มใน สี่สิบ ภาษาทั่วโลก ตอนนี้เรามาถึงอุปนิสัยที่สามนะคะ ก็คือ first thing first นะคะ สิ่งที่สตีเฟนได้บอกไว้นะคะ ก็คือว่าจากการที่อุปนิสัยที่หนึ่งได้บอกว่าเรานั้นเป็นผู้สร้างเป็นผู้กำหนดชีวิตของเรา เราควบคุมเรารับผิดชอบชีวิตของเรา นิสัยที่สองบอกว่าเราจะต้องสร้างภาพหรือกำหนดภาพในชีวิตของเราเอาไว้ ภาพที่เราต้องการจะให้เห็นเมื่อเราอายุ หกสิบ ปี เมื่อเราอายุ แปดสิบ ปี เราอยากให้ผู้คนพูดถึงเราว่าอย่างไร นี่คืออุปนิสัยที่สองที่เรียกว่า begin with the end in mind อุปนิสัยที่สามคืออุปนิสัยที่บอกว่า first things first คือเมื่อเรากำหนดแล้วนะคะว่าเราอยากเป็นอะไร หรือเราอยากให้เกิดอะไรขึ้นในชีวิต อุปนิสัยที่สองคือภาพแรกค่ะ แต่ภาพที่สองที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนั้นจะมาจากนิสัยที่สามนี้เอง นั่นก็คือจากนิสัยที่สองเรารู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิต อะไรคือเป้าหมายในชีวิต อะไรคือปรัชญาของชีวิตของเรา เราอยากเป็นอะไร อันนั้นคือทิศทางหรือหางเสือ หรือสิ่งที่จะบอกให้เราไปถึงทิศทางนั้น ส่วนนิสัยที่สามเราต้องมากำหนดละค่ะว่าอะไรที่สำคัญ อะไรที่ไม่สำคัญ เราจะต้องจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมหรืองานทุกอย่าง งานที่ทำแล้วจะสอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตของเรา อันนั้นคือสิ่งสำคัญ แต่อะไรก็ตามที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต สิ่งนั้นเรียกว่างานไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จต้องโฟกัสไปที่งานหรือกิจกรรมที่มีความสำคัญและและนำไปสู่เป้าหมายในชีวิต คนเราต้องรู้จักเลือกที่จะทำ ไม่ได้ทำทุกอย่าง สิ่งที่สำคัญที่เราควรรู้คือสิ่งที่เราจะไม่ทำ หลายคนไม่กล้าปฏิเสธ หลายคนไม่กล้าที่จะพูดคำว่าไม่ แต่สตีเฟนบอกว่า <coughs> เราควรที่จะ สามารถปฏิเสธหรือไม่ทำในกิจกรรมหรืองานที่ไม่สำคัญ หรือไม่ตอบสนอง ไม่นำไปสู่เป้าหมายในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่จะบอกในคลิปนี้ก็คือ เมื่อเรากำหนดเป้าหมายในชีวิตแล้ว จัดลำดับความสำคัญของงานค่ะ งานใดที่ไม่สำคัญควรหลีกเลี่ยง อาจจะมอบหมายให้คนอื่นทำ เราจะทำเฉพาะหรือว่าจะให้เวลาเฉพาะงานที่สำคัญเท่านั้น รู้จักเลือกที่จะไม่ทำในบางงาน นี่คืออุปนิสัยที่สาม ซึ่งพี่อยากให้น้องๆนะคะ ลองไปปรับใช้ในชีวิต และจะประสบความสำเร็จตามที่สตีเฟนได้บอกไว้ และพบกันในอุปนิสัยที่สี่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ